สวัสดีครับ
ครับ
ช่วงแนะนำแนะนำจาก
ต่อยอดจากครั้งที่แล้ว
ต่อยอดจากครั้งที่แล้ว
ครั้งที่แล้วบอกว่า
ครั้งที่แล้วบอกว่าคั่นโฆษณาก่อน มาเป็นเพื่อนเราในไลน์ MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์
โอ้เฮีย
คิดอะไรไม่ออกเข้า Google MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์ ตั้งคำถามให้เราในแฟนเพจ MultiCamp สองศูนย์ศูนย์ อ้าวต่อเอาคลิปออก
อ่า ต่อจากครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วแบบห้าร้อยมีทอน
ห้าร้อยมีทอน
และเพื่อนก็ถามมา
เฮ้ยพี่ดูถูกหรือเปล่าห้าร้อยผมมีพันนึง
พี่ผมมีประมาณพันหนึ่ง
เออ
บวกลบนิดหน่อย
เฮ้ยไม่ธรรมดามึงเจ๋งกว่าห้าร้อย
เอ้ย มีอยู่พันหนึ่ง
มีอะไรมา
นี่เก็บมาตั้งแต่ปีสี่หกนะ
มีอะไรมาแนะนำผมบ้าง
<laughs> เอามา
มา
โจทย์คือ
โจทย์คือ
มีงบหนึ่งพันบวกลบนิดหน่อย
มีงบหนึ่งพันบวกลบนิดหน่อย ผมคัดมาสามแบรนด์เลยแบรนด์หลักๆดังๆ
อืม อ่ะ
ตัวนี้คุณเคยเห็นกันไหม
อืม
Sarenmu T ศูนย์แปด
นั่น
มันเป็นมีดกึ่งมีดกู้ภัยนะครับ มันขายดีมาก
อืม
เพราะว่ามันเป็นเหล็กแซนด์วิช
อืม
มันเป็นตัวที่แพงที่สุดของ
อ่า
Sarenmu ละ
อ่า
Sarenmu นี่คือแบรนด์จีน มีที่ทุบกระจก
อืม
มีบงมีบล็อกอะไรเรียบร้อยชัดเจน
เฮ้ย ตัวนี้จำไม่ได้มีที่ตัดเบลต์วะวะ
ที่ตัด belt ไม่มีครับ
อ๋อ จะมีหัวทุบกระจกเท่านั้นเอง
มีหัวทุกกระ
เออ
ตัด เออขยันหน่อยปลายมันไม่แหลมเว้ยปลายมันทื่อๆเอาไว้แซะแงะแกะเก่า
เออ อืม อ่า
ราคาไม่แรงแล้วกันนะครับ
อืม
พังมีทอง
อืม
นาวี
นาวี ตัวที่สอง นาวี
นาวีตัวที่สองนะครับบาวี
รุ่น
รุ่นเอ่ออะไรวะเนี่ย เค หกสามหนึ่ง พี เอส
เคด้วย
เคด้วย หน้าตาละไม้คล้าย Spyderco เลย
ไหนวะพี่น้องมันอยู่ไหนวะ
นั่นแหละ ไอ้แก๊งมันอะพวกเอ็นวิลล่าพวกโปโลโปลิสอะไร
เอ้ อ่านั่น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 เอออยู่นั่น
นะครับ แต่ราคาถูกกว่าเยอะ
ปั๊บ
นะครับ คุณภาพเหล็ก สี่สี่ศูนย์ ซี นะครับเป็น
จ้า
black lock ด้าม จี สิบ ราคาก็ไม่ถึงพันนะตัวเนี้ย
จ้า
ขายดีนะครับ ซื้อมีดไปใช้งานไม่ต้องคิดมาก
จ้า
และตัวที่สาม INRON
อินรอน
เก้า ซี อาร์ อะไรวะ ไม แปดศูนย์สาม เก้า ซี อาร์ สิบสาม เอ็ม โอ วี
นั่น
มากับ frame lock
นั่น
สไตล์คล้ายๆ Rick Hinderer
นั่น
เป็นมีด flip สะบัดออก
เฟรป เออ
แต่ตัวเขาใหญ่หน่อยนะเว้ย
เออ
body มันใหญ่นิดนึงนะครับ
ไอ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 นี่คือกลุ่มพันบวกลบ
กลุ่มมันบอกเห็นนะไม่เร็วนะมือเร็วนะ
เออไอเดี๋ยวเดี๋ยวอินอินรอนนี่เพิ่มเติมให้ dolly ให้เลย
เออ
นี่ INRON มันมีหลายสีนะเว้ย
หลายสีนะเว้ย
เออ ตัวที่โชว์เป็นสีส้ม มีดำ มีทราย มีดำขอบแดง
ก็ว่ากันไป
เออเอา
ดอลลี่กลับมา
เอา
โอเค
กล้องกู dolly ได้ด้วยเอาดิ
นะครับ อ่ะไอตัวเนี้ยใหญ่สุด
อ่า แต่ราคาถูก
ถ้ามอง ถ้ามองเรื่องความคุ้มค่าตัวเนี้ยคุ้มสุด
อืม
นะครับ แต่เวลาจับอาจจะลื่นมือหน่อยนะ เพราะข้างหลังมันเป็นสแตนเลส
เออ
แต่ข้างหน้ามันเป็น จี สิบ มันหนึบนิ้วอยู่แล้วแต่อาจจะลื่นมือหน่อย
อืม
แต่มันข้อดีคือมันบางที่สุด
อืม
นะครับ ตัวที่สองมันหนึบมือสุด เพราะว่ามันกว้าง
อืม
มันเป็นเหล็กทั้งอัน
เออ
แต่มันเป็น black lock เปิดฝืดหน่อย เพราะมันต้องเอาชนะแรงล็อกเนี่ย
เออ
ขึ้นไป
เออ
กลมกว่าเข้ามือหน่อย
อ่า
ตัวนี้เป็น liner lock หนาพอๆกับตัวนี้แหละ
เออ
แต่เปิดลื่นที่สุดเป็น liner lock นะครับ
เออ
ถ้าเรียงตามลำดับความแข็งแรงก็
เออ
ดีสุดกลาง ต่ำ
อ่า
ก็เรียงกันไปถ้าชอบใบใหญ่ก็ใหญ่กลางเล็ก
อ่า
ถ้าชอบราคาก็อ่าถูก ถูกสุดถูก กลางแพง
อ่า
ถ้าให้ดีซื้อไปให้หมด
เออดีครับมันมีอยู่พันเดียวบวกเลย
ยกเครื่องเครื่องเครื่องขยาย
<laughs> มันมีอยู่พันเดียวบวกลบครับพี่
แต่ไม่เป็นไรถ้าเวลาจะมาซื้อ
ถ้าคุณโทรมาภายในสิบนาทีนี้
เราจะไม่รับสายวิธีการซื้อให้ได้ทีเดียวสามเล่มอย่าพาเมียมา
<laughs> ถูกต้องครับ
ถ้าพามาเราจะไม่ได้อะไรเลย
ครับผม
อย่ามามาคนเดียวเดียวๆเลยมันแมน
ครับผม
กำตังมาเพื่อน
กำตังมา
เชื่อผมเมียรู้ด่ายับ
แล้วเวลาคุณบอกเราได้ว่าเมียไม่รู้เราจะรีบตัดป้ายราคาออกให้
ครับแล้วเขียนได้สองร้อยห้าสิบ
และ แล้วเราจะเขียนให้ใหม่สองร้อยห้าสิบ
ลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห
กูลดให้กูลดเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยอะ เหลือเล่มละสองร้อยห้าสิบ
เหลือ เหลือตอนนี้แหละที่รัก
อะไรเออ
เป็นไงล่ะผัวฉลาดไหม
เอ้ย
ผัวฉลาดมาก เมียจะปลื้ม <laughs> ไอ้เหี้ยเอาเอาคอนแทคบอกไปแล้วดิ
เออ
นี่ครับ
เอาไอ้เหี้ยจบตัวดื้อ